มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนเสียงแจ้วแจ้วนี่บ่แม่นนกแก้วนกขุนทองดอกค่ะ เป็นข่อยเอง มายุรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว กับ Mayuleethai ในอเมริกาค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยมีเรื่องโศกเศร้าสิมาเล่าให้หมู่เจ้าฟัง ปลาแดกข่อยหมด ปลาแดกข่อยหมดพี่น้อง ข่อยบ่มีปลาแดกตำบักหุ่งข่อยสิพาหมู่เจ้าไปซื้อเนาะ พุ้นละร้านดวงรัตน์พุ้นน่ะตั้งสี่สิบประมาณสี่สิบนาทีพี่น้องขับไป ก่อนสิไปข่อยสิให้เบิ่งข่อยอยากอวด ข่อยอยากโชว์พี่น้อง ก่อนไปร้านดวงรัตน์ข่อยอยากโชว์หมู่เจ้า ให้ข่อยโชว์หมู่เจ้าแหน่ ข่อยอยากอวด พุ้นน่ะดอกไม้ข่อยกำลังงามเลยพี่น้องจ๋า กำลังสวยเลยค่ะ เห็นอยู่ป่คราวเดียว ข่อยเฮ็ดกล้องใหม่ก่อนคราวเดียว พุ้นน่ะพี่น้องดอกไม้ข่อยงามอยู่บ่ ข่อยอยากอวดหมู่เจ้า สีแดงก็มีนะคะ สีเหลืองนี่มันออกก่อนหมู่พี่น้องมันยังอยู่แค่สองดอก แต่ว่าเพิ่นก็งามเดะ ดอกมันงามงามสีเหลือง เพิ่นก็ออกดอกหลายอยู่ค่ะ แต่เพิ่นเพิ่นออกก่อนหมู่ มันออกบ่พร้อมกันพี่น้อง อันนี้ก็ดอกสีชมพูงาม สีแหล่ๆก็มีนะคะ แหล่เหมือนเจ้าของปลูกเลยค่ะ <laughs> สีแหล่แต่ก็งามเหมือนเจ้าของค่ะ สีแดงจ้า สีแดงก็มี สีเหลืองก็มี ดอกกุหลาบบ้านนี้ค่ะ สีแหล่ๆ ถูกใจค่ะ สีแหล่ๆก็สวยนะคะ สีขาวก็มีค่ะ แต่ดอกไม่เยอะ ออกดอก ไม่เยอะค่ะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ต้นนี้ แต่ดอกเขาสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกเขาค่ะ ดอกเขาบานสวยงามมากค่ะ แต่ดอกไม่ดก บ่ดกพี่น้อง ข่อยสิฆ่ามันถิ่มอยู่ สีชมพูค่ะ อ่องตอง สีชมพูอ่องตอง งามมากเลย สีแดง สีแดงก็มานะคะ งามบ่ดอก ดอกไม้บ้านข่อยพี่น้อง ดอกไม้บ้านข่อยงามอยู่บ่ งามคือเจ้าของอยู่บ่ ย่องข่อยแหน่ ข่อยปลูกดอกไม้งาม ย่องข่อยแหน่ ข่อยมักย่องตั่ว เพี้ย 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 ดอกไม้ข่อย โอ้ย สวยไหมพี่น้อง พี่น้องจ๋า สวนดอกไม้ข่อยก็แอะแงะอยู่น้อยๆนี่ละ แต่ก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่พี่น้อง แต่กี้หม้องนี้มันก็เป็นหญ้าค่ะ สนามหญ้า เบิ่งสิให้เบิ่ง แต่กี้บ้านผู้ขามันก็เป็นสวนหญ้าจั่งซี้ค่ะ แต่ว่ามันจืดชืดก็เลยไปซื้อดอกไม้มาปลูก พี่น้อง <laughs> สวนข่อยงามบ่ ย่องข่อยแหน่ พี่น้องจ๋า แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปอั่นตลาด ซื้อน้ำปูน้ำปลา แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านดวงรัตน์แล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องขา เรามาถึงร้านดวงรัตน์แล้วนะคะ ไปสิเข้าไป จะพาไปชมนะคะ เตรียมพร้อมพี่น้อง โคโรนาค่ะ โคโรนา สวัสดีค่ะ <laughs> ถึงแล้วพี่น้อง คือร้านคะ
ฮิตมากเลย ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นปลา
โอ
ค่ะ
้
และมีหมูย่างเนี่ยร้อนๆเพิ่งออกมาค่ะ
ค่ะ
ไส้กรอกนี่ไส้กรอกที่มีข้าวข้างในแซ่บอีหลีค่ะ
ค่ะ ไส้กรอกลาว
แมน
ค่ะ
แล้วก็มีกล้วยกล้วยทอดร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเผื่อจะออกมาหนมครกจะออกมา
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh, you're welcome. สดเพิ่งทำใหม่ออกมาเลยค่ะร้อนๆ
พี่น้องจ๋า อยู่นี่มีซุอย่างค่ะ ข้าวก็มี ตอนข้อย อั่น ซาวปีหลังตอนข้อยมาเนาะค่ะ คิดว่าอยู่นี่มันบ่มีกับข้าว บ่มีข้าวบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ข้อยหอบข้าวมา บักอย่างหนัก หอบข้าวมาตั้งแต่เมืองไทยค่ะ บักอย่างหนัก พอมาฮอดแล้วเบิ่งพี่น้องจ๋าข้าว มีซุรูปแบบค่ะ ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเจ้าก็มี ข้าวหอมมะลิค่ะ ร้านดวงรัตน์นะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายกับข้าวค่ะ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย เป็นสองร้านนะคะ แยกกัน มีทุกอย่างค่ะ มาม่าค่ะ มีทุกรูปแบบ <laughs> หวัดดีเอ้ย มาม่าค่ะ แผนกมาม่า มีทุกประเทศค่ะ
I know ภาษาไทย
โคกจ้ะ โคกก็มี
มีมีเอ่ออะไรสมัยก่อนอะอะไรนะ
น้ำมันหอยตัวนี้แซ่บพี่น้อง อร่อย มะขามเปียก มีทุกอย่างค่ะ
ว่าจะบอก
เงินน่ะมีไหม ผักดองค่ะ อันนี้ของแช่แข็งค่ะ มีกุ้ง มีปลาคอแห้ง ปลาช่อนตากแห้ง ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ กบก็มีนะคะพี่น้อง มาเจ้าไหนบ้าง กบจ้ะ นกกระทา ปลากราย ปูดองค่ะ อันนี้ปูดองนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน ไส้อั่ว ที่ทำสปริงโรลค่ะ ปอเปี๊ยะค่ะ ที่ห่อปอเปี๊ยะ ที่ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นต่างๆ ลูกชิ้นนะคะ ทอดมันค่ะ ทอดมันปลา ประกอบพี่น้อง ประกอบจ้า มีพริก ชะอมค่ะ แพนด้าลีฟ
แล้วโฟเกตอะไร
กระชาย สตอ สะเดาค่ะ กุนเชียง เส้นก๋วยเตี๋ยว มีอันใหญ่ด้วย เส้นใหญ่เส้นเล็ก มีทุกเส้นค่ะ น้ำพริกหนุ่ม แม่คำอุ้ยอร่อยมากค่ะ ค่ะ อันนี้แผนกขนมนะคะ บัวลอย ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ข้าวหลามก็มานะคะ ขนมต้ม ไส้กล้วยค่ะ ขนมถ้วยก็มีนะคะ อืม น่าอร่อยจังเลย อุ้ยน่าทานอ่ะ ปลาหมอค่ะ ปลาหมอมีแค่สองตัว ขนมต่างๆค่ะ ที่ทำเฝอก๋วยเตี๋ยวค่ะ ผงก๋วยเตี๋ยว เห็ดแห้ง น้ำอ้อยก็มีนะคะ ชูลงชูรส กะปิก็มีค่ะ น้ำพริกแกงทุกแบบค่ะ แม่แกงมัสมั่น แกงเหลือง แกงพะแนง แกงเขียวหวาน มีหมดค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียม ปลาร้าปลากระดี เต้าหู้ยี้ค่ะ น้ำปลาร้าคุณไม้ค่ะ ปลากระป๋อง อันนี้สอง อันนี้สามเหรียญค่ะ เก้าสิบบาท
อืม แต่ว่าข้าวฟอง
ค่ะ อันนี้ร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าให้หลายอยู่เดะ บักถั่วพูค่ะ ถั่วพูร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็สามสิบบาทพี่น้องบักกอก ข้อยได้ปลาแบปลาแดกไอ้ไม้มา ได้สองขวดค่ะ ของที่จำเป็นของข้อย สองขวด <laughs> หมดร้านมีแต่ของเลานี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้มา อันนี้มันหกเหรียญ หกเหรียญจักบาทแม่ ฮึแม่
เก้าสิบ
หกเหรียญมันจักบาท
เก้าสิบ
อันนี้สองร้อยบาท ขวดละสองร้อยเด้อพี่น้อง ปลาแดกขวดละสองร้อยแพงหลาย อันนี้สามสิบบาทค่ะ ขนมเส้น อันแห้งค่ะ เอามาต้ม แล้วก็ข้อยก็ได้ ทอดมันมาค่ะ ทอดมันนี่ก็เก้าสิบบาท ถุงละเก้าสิบบาทค่ะ เก้าสิบบาทบ้านเรานั่นล่ะค่ะ เก้าสิบบาท ค่ะ ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ โอกาสหน้ายังสิมาอันอัดคลิปให้ใหม่ อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกัน ทุกสองวันนะคะ สวัสดีค่ะ